ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสามปราจีนบุรี อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี นายวรพันธ์สุวรรณนุช ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ผู้อำนวยการศูนย์อปพลจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานมอบนโยบายการปฏิบัติงาน แก่อปพล เนื่องในวันอปพล และมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้แก่ศูนย์อปพลดีเด่นจำนวนหนึ่งศูนย์ และอปพลดีเด่นจำนวนห้าราย โดยมีนายชุมพล พิชยชัย ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสามปราจีนบุรี ผู้อำนวยการศูนย์อปพลเขตสามปราจีนบุรี นำกล่าวคำปฏิญาณตน มีอปพลจากศูนย์อปพลจังหวัดในเขตรับผิดชอบห้าจังหวัด ได้แก่นครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว และสระบุรี เข้าร่วมงานจำนวน สามร้อยห้าสิบ คน สืบเนื่องจากศูนย์อปพลกลางได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมของทุกปี เป็นวันอปพล เพื่อเชิดชูความสำคัญของอปพล ให้ปรากฏแก่ประชาชนทั่วไป อันจะเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และอปพลรวมถึงประชาชน ได้สำนึกถึงความเสียสละ ความสมานฉันท์ ความรัก ความผูกพัน ความสามัคคี และความรับผิดชอบต่อสังคม ในการปฏิบัติงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อประเทศชาติต่อไป
โควิด สิบเก้า ขึ้นมาอีก